สวัสดีครับผมจะมา เล่น SF นะครับ ให้ดูนะครับ
ด่านมีดเหรอครับ
ครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้เขาไปยืน บน รถไฟ คนที่อยู่ข้างบนรถไฟนะครับเขาคือ คุณ อะไรไม่รู้ครับแล้วคนขึ้นไปข้างหลังรถไฟแล้วเขาคือ ตอนนี้คุณยังขึ้นไม่ได้ครับ เราจะมาถ่ายเขากันนะครับ เราอยู่แคนอะไรกันครับเราอยู่แคน อะไร กัน ครับ เป็นครับ
ข้าวสิ กินไปแล้วไม่ใช่เหรอพันฮะ มั่วนะอย่ามั่วนะ
ตอนนี้ คนนี้คือคุณเจครับแล้วคนนั้นคือ แกเราอยู่แคนฟุตนะครับ เขามีคนที่ชื่อว่าพี่กอบ นั่นครับ และคนนี้คือคุณหล่อนนะครับ คนนี้คือคุณเคนะครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ